การเจรจานะครับเรียกว่าเจรจาระหว่างสองผู้นำนะครับก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา และก็นายคิมจองอึนนะครับเป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนะฮะไปเจรจากันที่ฮานอยนะฮะ
อ่า ครับ ประเทศเวียดนาม
ฮานอยซัมมิต
ครับ
ที่เวียดนามนะสองวันนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
อืม
ทีแรกทำท่าว่าจะเจรจากันได้นะ
ว่าจะไปได้สวยเลย
ครับ
เออนะฮะคุยกันดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่สุดท้ายแล้วเขาเรียกว่าเอ่อขึ้นต้นเป็นมาริซ้อนอะ
อืม ครับ
แตกไม่อ่อนเป็นมาริลาคือตกลงกันไม่ได้
คือคือคือปัญหาคือก็คงเรื่องการปลดอาวุธนิวเคลียร์
อืม
นะฮะที่ทางเอ่ออเมริกาอยากต้องการอยากให้เกาหลีเหนือเนี่ย ปลดอาวุธนิว
ปลดอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ยุติสงครามเย็นแต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนจะ
ครับ ครับ
เรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับเราจะมาคุยเรื่องนี้นะครับจากนักวิชาการ
อืม
คนสำคัญนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิพรัตน์บุพศิรินะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับสวัสดีสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กรณ์ทั้งสามท่านค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับสองวันเลยฮะได้ได้ได้รับเกียรติจากอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ กรณีของการ ฮานอยซัมมิตนะฮะแล้วก็ดูว่าจบลง ไม่สวยเท่าไหร่นะฮะอาจารย์มองยังไงครับ
มันไม่สวยแต่มันก็ไม่น่าเกลียดนะคะ
ฮะยังไงฮะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเอ่อเรียกว่าผู้ที่ติดตาม อย่างค่อนข้างใกล้ชิดเนี่ยก็ก็ไม่ได้คาดหวัง
ครับ
อ่า
เอ่ออะไรมากมายจากจากซัมมิตครั้งนี้
ครับ
อืม
นะคะ
ครับ
เพราะว่าอ่ะเอาที่เราทั่วทั่วไปทราบคร่าวๆก็คือว่าเงื่อนไขของสหรัฐก็คือเอ่อให้ทางเกาหลีเหนือเอ่อยุติไอยุติโครงการคืออะไรก็คือปิด เอ่อสถานที่นะที่เป็นที่พัฒนา
อาวุธนิวเคลียร์
พิจารณาทดลองนิวเคลียร์ทั้งหมด
เอ่ออาวุธนิวเคลียร์ต่างๆต่างๆนะคะ
ครับผม ครับ อืม
เอ่อส่วนทางเกาหลีเหนือก็จะขอให้ยกเลิก sanction นะคะเพียงแต่ว่า
อืม
ถึงเวลาจริงเนี่ยไม่มีใครทราบว่าไอ้ไอ้เงื่อนไขโดยรายละเอียดเนี่ยมันแค่ไหนก็เดากันไปว่าสหรัฐอเมริกาบอกคุณต้องหยุดหมดเลิกหมดปิดหมด
ครับ
อืม
อ่า
อืม
ทางเกาหลีเหนือก็ก็เดากันว่าเกาหลีเหนือก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาต้องเลิก sanction ทั้งหมด
ครับ
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ทราบอะไรยังไงหรือเอาแต่แต่แน่นอนก็คือนี่คือสิ่งที่เขาต้องคุยกันก่อน
อืม
ครับ
ก็บรีฟเบื้องหน้ามาก่อนแน่ๆว่าเงื่อนไขของทางฉันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
อืมอืม
แต่ว่ามีการคาดเดากันว่าคงจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ที่เอาเงื่อนไข ผิดไปจากที่คุยกันไว้ล่วงหน้า
ครับ
อืม
นะคะ
อืม
เอ่อซึ่งซึ่งข่าวในตอนแรกนะคะก็คือทางสหรัฐอเมริกาเหมือนก็เป็นคนให้มาบอกว่าเพราะว่าทางทาง ทางเกาหลีเหนือมายื่นเงื่อนไขว่าให้ยกเลิก sanction ทั้งหมดซึ่งสหรัฐอเมริกาอยากบอกว่ายังทำไม่ได้หรอก
เออเขาทำไม่ได้ครับ
อ่า แต่ว่าล่าสุดที่ฉันเพิ่งเช็คข่าวทางเกาหลีเหนือนะคะก็ออกมาบอกว่า
ครับ
เอ่อ ทางสหรัฐอเมริกาเองนั่นแหละที่เป็นผู้ยื่นเงื่อนไขมาบอกว่าให้ทางเกาหลีเหนือ เอ่อยกเลิก
ครับ
เอ่อ facility อะไรต่างๆ
ครับ
ทั้งหมดเลยนะทางแล้วทางเกาหลีเหนือไม่ใช่เป็นผู้ขอเงื่อนไขบอกว่ายกเลิก
อืม
sanction
ครับ
ให้หมด
ก็เหมือนกันโบยไปโบยมา
กะโบยกันไปโบยมาทีนี้เราก็ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
อ่าฮะอ่าแต่ฮะแต่
เอ่อแต่ว่าแต่อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่มันตกลงกันไม่ได้เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆมันก็ยังไม่มีอะไรที่ทั้งสองฝ่ายเหมือนจะต้อง เร่งรีบ
อืม
อืม
นะคะทางเกาหลีเหนือเขาก็อยู่สบายๆ ปกติของเขาอยู่ตอนนี้เนี่ยความตึงเครียดอะไรต่างๆการเผชิญหน้ามันก็มันก็ไม่ได้เหมือนไป
ครับ
ร้ายแรงไปกว่าช่วงที่ที่มันเคยมีนะคะเขามีความสัมพันธ์อันดีกับดีขึ้นมากกับเกาหลีใต้
ครับครับ ครับ
อืม
นะซึ่งเขาไปไปสร้าง ความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ตรงนั้นได้ประโยชน์อะไร สักระดับหนึ่งตรงนั้นเขาก็เขาก็ไม่ได้เดือดร้อน
อืม
ครับ
อะไร
ครับ
นะคะ
อ่ะ
สหรัฐอเมริกาเองก็จริงๆในตอนนี้เนี่ยเอ่อก็ก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความมั่นคงเสถียรภาพในคาบสมุทรเกาหลี
ครับ
เพียงแต่ทรัมป์อาจจะอยากได้รางวัลโนเบลอะไรก็ก็มันแต่มันก็ไม่ใช่เรื่อง
อืม ครับมันสงบดีนะ
ใหญ่โต อะไรนักหนา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ win-win แต่มันก็ไม่มีใครเสียอะไรจะบอกว่าเสียหน้า เสียหน้าก็แล้วแต่จะมองทรัมป์อาจจะดูเสียหน้านิดๆแต่
ครับ
ครับ
ว่าท่านคิมเอง ดิฉันว่าตอนนี้เนี่ย summit ครั้งนี้ท่านคิมก็อาจจะดูเป็นข่าวในแง่ของในเชิงบวกมากขึ้นดูแหมเพราะว่าตั้งแต่การมานั่งรถไฟยาวข้ามรัฐประเทศ
อืมอืมอืม
อืม
มาหกสิบชั่วโมง
ครับ
อืม
ทีมมาเป็นแฟนแฟร์มี
อ่า
บอดี้การ์ด Men in Black วิ่งโอ้มันมันดู
อ่าอ่า
ยิ่งใหญ่
มันดูภาพ
เออ
เลยยิ่งใหญ่ดูดีดิม นึกถึงภาพลักษณ์คิมจองอึนวันนี้กับกับก่อนที่จะมี summit ตั้งแต่ครั้งแรกเลยกับมุนแจอินอะไรเงี้ย
ครับ
ภาพภาพดีขึ้นเยอะคนเหมือนจะลืมลืมภาพที่ถูกเอ่อมองว่าหูเป็นเผด็จการโหดร้ายอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นมันมันทั้งสองฝ่ายมันก็ไม่มีอะไรที่ต้อง
อืม
ต้องเสียไป
ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็คือ เรื่องการทูตเนี่ย เราจะไปคาดหวังอะไรมันจะโอ้โหเร็วปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหตกลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
โดยที่ที่มันไม่มีเงื่อนไขแบบเหตุการณ์อะไรที่มันมันเอ่อ ยิ่งใหญ่ชัดเจนที่ไม่ว่าจะภายในหรือภายนอกแต่ละประเทศที่ที่มันจะเป็นตัวตัวช่วยกระตุ้นเนี่ยมันมันมันก็เป็นธรรมชาติอะค่ะ
เข้าใจ อาจารย์ครับแต่ว่านักวิชาการบางท่านเขาก็มองว่าโอ้โหมันห่างจากสิงคโปร์ summit ครั้งแรกเนี่ยแปดเดือนเนี่ยมันควรจะมีอะไรที่มีความเคลื่อนไหวบ้างดีกว่านี้อะฮะ
มันมันห่างก็จริงแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ปัญหาที่มันเพิ่งเกิดเมื่อปีสองปีมันก็เป็นปัญหาที่เกิดเป็นสี่สิบห้าสิบปี
ครับ
มันก็คาราคาซังกันมานะคะ
ครับ อืม
มันมันคือมันคือมันไม่ใช่หนึ่งวิกฤตเกิดขึ้นแล้วก็เขามาเจอกันที่สิงคโปร์
ครับ
แล้วก็แล้วก็แหมแปดเดือนแล้วมันควรจะมีอะไรที่
อืม
อืม
มากกว่านี้ดิฉันว่าเอ่ออย่างอย่างอย่างที่เรียนถ้าคนที่ที่ที่ตามใกล้ชิดจริงๆเรื่อยๆ ก็จะไม่แปลกใจหรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งคือก็จะไม่ได้คาดหวังอะไรที่ยิ่งใหญ่
ครับ
จากซัมมิตครั้งนี้หรอก
ครับอืม
ครับอาจารย์ครับมีอีกประเด็นคิดว่าเอ่อคิมเนี่ยเขาจะสนใจเรื่องปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่ไอ้ทรัมป์เขาไปหยอดคำหวานไหมครับว่าถ้าคุณปลดอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยคุณจะเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาว่าเกาหลีเนี่ยก็ขาดแคลนอาหารเหมือนกันครับอาจารย์
อืม
เอ่อคือเขาดิฉันก็คิดว่าเขาเขาก็คงจะสนใจนะแต่ว่าไอ้ความสนใจเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะจะทำให้เขา
อืม
เอ่อยกเลิกโครงการนิวเคลียร์อะไรทั้งหมดเลยนะจะจะเปิดกว้างอะไรอย่างนั้นก็อย่างอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นี้ว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเขาก็เขาก็ไปสัมพันธ์กับทางเกาหลีใต้ที่
ครับ
อืม
ที่มันใกล้ชิดที่มันมีเอ่อเชื้อมีอะไรที่จะต่อเติมเสริม
ดีขึ้น
สร้างเศรษฐกิจให้มันมากอยู่แล้วก็ในยุคที่ที่ที่เราก็ได้รับข่าวสารว่าอุ้ยเศรษฐกิจเดือดร้อนผู้คนอดอยากแห้งแล้งอะไรอย่างนั้น
อืม
ครับ
เขาก็ยังไม่เดือดร้อนเลยอ่ะ
อืม
คือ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 ในระดับผู้นำอ่ะ
อืม ฮะฮะ
นะคะ
ฮะฮะสุดท้ายแล้วอาจารย์คิดว่าเอ่อเรื่องนี้จะจบไงฮะ
เรื่องนี้ยังคงต้องใช้เวลานะคะทางการการทูตเนี่ยมัน
ครับ
อืม
การทูตมันมันมันต้องใช้เวลาแล้วโดยโดยเฉพาะเรื่องที่ที่มันเป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเรื้อรังยาวนาน
อืม
อืม
นะปัญหามันมันค่อนข้างจะลึกซึ้ง
ครับ
นะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสองทั้งสองชาติด้วยมันมีชาติอื่นที่จะจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ครับ อืม ครับผมเราก็คงต้องตามกันต่อนะการเมืองระหว่างประเทศก็น่าสนใจขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะยินดี
ขอบคุณมาก
ครับอาจารย์
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่ฮะ โอ้โห
อืม
นะก็ยังต้องตามต่อนะสุดท้ายแล้วก็เหลวนะเมื่อวานนี้ทรัมป์ออกมาแถลงเองเลยใช่ไหมบอกว่า
ครับ
การประชุมสุดยอดระหว่างเขากับผู้นำเกาหลีเนี่ยจบลงแบบไม่มีข้อตกลงใดๆจบ
อืม
ไม่มีอะไร
ก็
ฟาว
ฟาว
เขาพูดง่าย
แต่อาจารย์เขาก็มองว่ามันก็เป็นมีภาพดีนะแต่ว่า
อ่าผมผมว่าบรรยากาศโลกมันก็ดีขึ้นนะภูในภูมิภาคนั้นเนี่ย
อืม จะรีบร้อนไม่ได้นะเพราะมันเรื่องใหญ่
อ่า
แต่ว่าลึกๆมันก็คงมีอะไรดีๆมั่งนะ
นะฮะ
ครับ
อืมนะครับ
แล้วก็เสียเวลาประชุมมาทั้งสองวัน
ใช่
อืม
อืม
นะ